ซื้อไปเนี่ยคุ้มๆนะครับ สายเหนียวไม่อมน้ำนะครับ เกิดขุยได้ยากนะครับ สายเล็กนะครับ ช่วยให้เราดีดเหยื่อได้ไกลขึ้นนะครับ สายลื่นนะครับพี่ๆสมราคา สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับร้านตี๋น้อยตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆครับ เราจะมาขึ้นสายกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นสายค่ายใหม่นะครับพี่ๆวันนี้เป็นสายค่ายใหม่จากญี่ปุ่นนะครับ UNITIKA นะครับพี่ๆตัวนี้เลย Shore Game นะครับพี่ๆรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นสายญี่ปุ่นอีกค่ายหนึ่งที่เอามาแนะนำกันนะครับพี่ๆครับ UNITIKA Shore Game PE ถัก 8 นะครับ ความยาวที่ 150 เมตรนะครับ มีให้เลือกตั้งแต่ PE 0.8 0.6 PE 1 1.5 PE 2 แล้วก็ PE 3 นะครับพี่ๆมีให้เลือกหลายเกมมากๆนะครับ ให้พี่ได้ใช้งานกัน สายเป็นสายสีขาวนะครับพี่ๆสีขาวสีเดียวเลยนะครับ แต่จะมี สีม่วงนะครับมาคอยคั่นระหว่างจุดนะครับ ทุกๆระยะ 30 เมตรนะครับ ก็เป็นสีขาวล้วนนะครับ สลับกับสีม่วง Purple นะครับพี่ๆความยาว 150 เมตร ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเอามาให้พี่สายงานชะโดงานกระพง เพราะว่าพี่ๆหลายคนถามเข้ามาว่าหา PE 2 PE 3 นะครับ ความยาวที่ 150 เมตรเนี่ย อย่างที่ผมได้แนะนำไปใส่กับรอก Curado DC Scorpion DC Xcent DC นะครับ ก็จะใช้งานหนักๆเนี่ยก็จะใส่เริ่มต้นเนี่ย PE 2 หรือ PE 3 นะครับ ก็ว่ากันไปแล้วแต่งานนะครับ วันนี้นะครับที่ผมจะกอเนี่ยนะครับกอใส่เนี่ยเป็น PE 0.6 นะครับ เป็น PE 0.6 150 เมตร ใส่กับตัว Vanquish ปี 19 นะครับ เบอร์ C 2000S นะครับพี่ๆ ตัวนี้นะครับ ใส่กับตัว Vanquish นะครับ ประกบกับคัน Adena นะครับ ตัวนี้เป็นเวท 2-5 นะครับ ตัวนี้ Adena 6 ฟุต 4 ก็เป็นงานกระพงนะครับพี่ๆ เป็นงานกระพงตรงรุ่นนะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ เป็นโทนสีดำคันดำรอกดำนะครับ Adena นะครับ กับ Vanquish ปี 19 สาย UNITIKA Shore Game PE 0.6 นะครับ 150 เมตร เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะหมดไหมนะครับ หรือว่าจะเหลือไหมนะครับสำหรับสายญี่ปุ่น แต่ผมเชื่อว่านะครับ น่าจะพอดีอยู่แล้วนะครับ จะใช้ ตัว วัดระยะสายนะครับ เดี๋ยวจะใช้ตัววัดระยะสายช่วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าจะสเปคนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ การใช้งานของตัววัดระยะสายก็ไม่ยุ่งยากนะครับพี่ๆไม่ยุ่งยาก นะครับ ก็เหน็บไปที่คันนะครับ แล้วก็หนีบได้เลย ส่วนการคล้องสายเนี่ยนะครับ ก็ เอาสายมาแล้วก็คล้องง่ายๆนะครับนี่นะครับสายเข้ามาแล้ว ก็ คล้องแบบนี้เลยง่ายๆนะครับ เนี่ยแค่นี้เองครับพี่ๆ เสร็จแล้วนะครับคล้องไม่ยากพี่ๆถามเข้ามานะครับใช้งานยังไง คล้องลอดจากล่างขึ้นบนนะครับ คล้องไปที่ตัวสี ส้มเนี่ยนะครับเนี่ยแค่นี้เองครับพี่ๆใช้งานง่ายนะครับแล้วก็แท่นนะครับตัวนี้เป็นแท่นกรอนะครับก็มีขายทั้ง2อย่างนะครับรวมทั้งสายด้วย นะครับ เดี๋ยวผมจะ กอให้พี่ได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลตอนท้ายนะครับว่า150 เมตรจะหมดไหมนะครับ เดี๋ยวตั้งก่อนนะครับ ให้มันแน่นสปูลหน่อยนะครับ ไม่แน่น แน่นเกิน มันตั้งได้นะครับ ถ้าถึงจุด25นะครับ ถ้าถึงจุด25นะครับก็จะมีสายสีม่วงนะครับ Purple มาคอยขั้นนะครับคอยบอกระยะให้นะครับ ผมก็ไปเร็วๆเลยนะครับพี่ๆครับ ตัวนี้ส่วนรอก Vanquish นะครับที่ร้านก็จะมีให้พี่ๆได้เลือก3ขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์ C 2000 SHG C 2005 SHG แล้วก็เบอร์ 2005 SHG ให้พี่ๆได้เลือกใช้งานตามความชอบได้เลยนะครับว่าจะเป็นงานกระพงหรือว่างานตกหมึกงานชายฝั่งนะครับเลือกใช้ตามความชอบได้เลย หรือว่าจะไปเล่นงานปลาช่อนนะครับใส่สาย PE เล็กๆเนี่ยนะครับก็ใส่เป็นเบอร์ 2005 SHG ก็ได้ส่วนสายก็ใช้เป็น PE 1 1.5 ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็มาที่ 85 แล้วนะครับ ก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับพี่ๆครับพี่ๆที่สนใจกับสายญี่ปุ่นนะครับ UNITIKA นะครับ ในราคาพันต้นๆนะครับสามารถสอบถามได้สายตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสายที่พี่ๆหลายๆท่านน่าจะคุ้นเคยรู้จักกับยี่ห้อนี้เป็นอย่างดีนะครับถ้าชื่นชอบกับแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับก็น่าจะชื่นชอบรู้จักกันอย่างดีนะครับสำหรับตัว UNITIKA นะครับพี่ๆครับ ผมก็ไปเร็วๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนท้ายนะครับว่าจะหมดไหมนะครับแต่สายน่าจะใกล้หมดแล้วโอเคจะหมดแล้วนะครับ สายจะหมดแล้ว พอดีนะครับพี่ๆต้องบอกว่าสายพอดีนะครับกับสเปคที่ให้มานะครับ สายพอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ตัวเลขมันขึ้นนิดนึง นี่นะครับ149พอดีเลยนะครับสายก็พอดีเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับ
พี่เอาสายเหนียวบัดมือหนึ่งวันอะ
นี่นะครับ ให้กล้องได้ดูนะครับ นี่นะครับ
งั้นเลย
นี่นะครับ149 เมตรนะครับตามสเปคนะครับคู่กับรอกตัว Vanquish ปี 19ให้ดู spool นะครับเดี๋ยวผมเหน็บแป๊บนึง พอดีเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสายญี่ปุ่นที่ออกแบบมาตรงตามสเปครอกญี่ปุ่นเลยนะครับมาตรฐานสายเล็กนะครับพี่ๆ PE 0.6 นะครับกับรอก Shimano Vanquish ปี 19 พอดีเลยครับให้ดูนะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เสมอกับขอบ spool นะครับ เสมอกับขอบ spool เลย นะครับพี่ๆเห็นไหมครับ เรียงสายสวยเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ UNITIKA Shore Game PE ถัก 8 จากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นี่สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ให้ซูมให้เห็นนะครับความสวยงามการเรียงสายนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสายญี่ปุ่นที่ออกแบบนะครับการผลิตตรงตามสเปคสายเล็กนะครับสายญี่ปุ่นต้องบอกก่อนว่าจะไม่มีขนาดหน้าตัดบอกนะครับพี่ๆที่เล่นรอกญี่ปุ่นนะครับ จะรู้กันเองนะครับในเบื้องต้นอย่างเช่นตัวนี้ใส่สาย PE 0.6 150 เมตรพอดีนะครับหรือถ้าเป็น PE 0.8 ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะได้อยู่ประมาณ 118 เมตรหรือ 120 เมตรอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับใส่กับตัว C 2000S เนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณนี้ส่วนนะครับถ้าเราจะใส่กับนะครับเบอร์ C 2005 หรือว่าเบอร์ 2005S อย่างเงี้ย ก็ดูเป็นเคสไปอาจจะต้องขยับสายไม่ว่าจะเป็น PE 1 1.5 นะครับหรือว่า PE 0.8 นะครับก็ต้องลองดูนะครับกับสเปคที่เขาออกแบบมานะครับมันจะมีสเปคของญี่ปุ่นแล้วก็เราก็ใช้สายของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันจะตรงตามสเปคนะครับพี่ๆทำให้เราซื้อสายใส่กับรอกได้อย่างพอดีนะครับวันนี้ก็จับคู่นะครับโทนดำแล้วก็ใส่สายเอาสายมาแนะนำให้กับพี่ๆนะครับถ้าตัวนี้ PE 2นะครับบอกได้เลยนะครับถ้าเป็น PE 2ใส่กับ Colorado DC ใส่กับ Xcend DC ที่ผมทำคลิปรีวิวบ่อยๆเนี่ยนะครับใส่เนี่ย150 เมตรหมดพอดีแน่นอนนะครับถ้าเป็น PE 2แต่ถ้าอัพเป็น PE 3นะครับอัพเป็น PE 3เนี่ยก็อาจจะเหลือสายนิดหน่อยนะครับพี่ๆเหลือสายนิดหน่อยนะครับก็ฝากไว้นะครับพี่ๆที่ชื่นชอบกับสายญี่ปุ่นนะครับวันนี้เอามาให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยแหละนะครับสายคุณภาพดีๆนะครับจากญี่ปุ่น UNITIKA Shore Game PE ถัก8นะครับมีให้เลือกตั้งแต่ PE 0.6 0.8 PE 1 1.5 PE 2 แล้วก็ PE 3นะครับมีให้พี่ๆได้เลือกกันแล้วในราคาพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับซื้อไปเนี่ยคุ้มๆนะครับสายเหนียวไม่อมน้ำนะครับเกิดขุยได้ยากนะครับสายเล็กนะครับช่วยให้เราดีดเหยื่อได้ไกลขึ้นนะครับสายลื่นนะครับพี่ๆสมราคานะครับวันนี้เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับสาย UNITIKA จากญี่ปุ่นนะครับพี่ๆครับประมาณนี้นะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับพี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางการติดต่อแล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้านพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้าชมสเปคแล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับแล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับแคปรูปภาพแล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Line แอด Facebook เพจของร้านนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ให้ข้อมูลนะครับคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับแล้วก็จะเช็คสินค้าแจ้งยอดแพ็คสินค้าแล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ